สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ตั๊กเนี่ยพาน้องๆมาพบกับข้าวของมากมายเลย ไม่รู้มีอะไรต่อมีอะไรบ้าง ทั้งหมดนี้นะคะเป็นของแบรนด์ Rosso ค่ะ พอพูดถึง Rosso เนี่ยใครๆก็ต้องนึกถึงกางเกงในยี่ห้อ Rosso นะคะ ไม่เชื่อน้องๆเนี่ยถามคุณพ่อคุณแม่ดูว่า ถ้าพูดถึง Rosso คุณพ่อคุณแม่ของน้องๆเนี่ยนึกถึงอะไร รับรองเลยว่าพ่อแม่ของน้องๆจะต้องนึกถึงกางเกงในผู้ชายแน่นอนเลยค่ะนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะคุ้นชินกับโฆษณาของแบรนด์ Rosso เกี่ยวกับกางเกงในชายเนาะแต่วันนี้ค่ะน้องๆพี่ตั๊กไปเจอมาว่านอกจากกางเกงในนะคะ มันก็ยังมีทั้งอะไรอะไรบ้างชินบี
มันจะมีเสื้อ มีถุงเท้า
โอ้เสื้อ
มีเสื้อกล้ามด้วยค่ะ
มีเสื้อ มีถุงเท้า มีกางเกงสเตย์กางเกงบ็อกเซอร์ มีรองเท้าถุงเท้า เยอะแยะมากมายเลยนะคะ น้องๆแบบโอ้โห ก็เลยนี่จัดมาสอยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าน้องๆเห็นชินบีใส่ทำกิจกรรมต่างๆแล้วชอบเนี่ย ก็สามารถชวนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปซื้อหากันมาได้เลยนะ พี่ตั๊กจะบอกว่าผ้ามันดีมาก ใส่สบายนะคะ ใส่นุ่มสวมสบายนะคะ สนุกด้วยสวมสบายด้วยแน่นอน
ใส่ง่ายถอดง่ายด้วยค่ะ
อุ้ย ใส่ง่ายถอดง่าย <laughs> อะไรเนี่ย
<laughs>
นี่นะคะ เสื้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันดีกว่าเนาะว่า พี่ตั๊กได้อะไรมาบ้าง แล้วก็ตะเข็บพวกฝีเย็บพวกทรวดทรงองค์เอวมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เราได้แต่ของเด็กมานะ แต่ว่ามันมีของผู้ใหญ่ด้วยนะ จะเป็นเสื้อยืดแบบนี้แหละ มีแบบทรงนี้แหละ แต่มันตัวใหญ่เป็นของผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าอันนี้พี่ตั๊กเอามาให้ชินบีไง มันจะมีเขียนเอาไว้น่ารักน่ารักเลยนะว่า Rosso Kids นะคะ ตรงนี้นะ นี่น่ารักมาก
นี่สี
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า ตะเข็บเนื้อผ้าเป็นยังไงทีละอย่างกันเลย มาดูเสื้อนะคะ อันนี้ไซส์ L นะ เดี๋ยวมาดูว่าชินบีจะใส่พอดีหรือเปล่า ชินบีสูงเท่าไหร่ชินบี
สูงประมาณ132ค่ะ
132 นะ ใส่พอดีหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
มันจะมีสองสี
อันนี้ซื้อ ไซส์ L มา
ค่ะ
อันนี้ไซส์ L เหมือนกันนะคะสีชมพูกับสีเขียวเนาะ
L เหมือนกัน
มาดู นี่เนื้อผ้าน่ารักน่ารักมากเลยค่ะ ตะเข็บนะคะดีมาก เนื้อผ้าดีมากเลย ยืดหยุ่นสวมสบายแน่นอนดูแล้วนะคะ ดูตะเข็บของเขาก่อน ตัวนี้นะคะ ดูมันจะเป็นลวดลายตะเข็บนะ ดูน่ารักนะคะ เวลาใส่แล้วพับแขนเสื้อขึ้นนะ เก๋มากนะคะ นี่โอ้โหเดี๋ยวชินบีจะใส่ให้ดูนะ นอกจากเสื้อแล้วมีอะไรอีกชินบี
นี่ค่ะ
ถุงเท้าอุ้ยจะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยพี่ตั๊กเนี่ยให้ชินบีใส่ถุงเท้าในตลาดนัดนะซื้อตลาดนัดคู่ละ10 บาทแต่ว่าเนี่ยของ Rosso เนี่ยอดใจไม่ไหวไงเพราะว่ามันนุ่มมากแล้วก็สวดทรงน่ารักมากเลยอ่ะมันนุ่มเนาะดูนุ่มแล้ว
ค่ะนุ่มมาก
ท่าทางจะซักง่ายด้วยนะยืดหยุ่นยืดหยุ่นมากใส่ได้ไหมพอดีไหม
จะเป็นสีขาวลวดเลยนะคะ
สีขาวล้วนสวยมากแบบในตลาดนัดที่ซื้อให้ชินบีมันมีสีดำด้วยนะสีดำปนนะ
ขาวดำปนค่ะ
อันนี้สีขาวล้วนน่ารักกิ๊บเก๋ใส่หน้าหนาวได้อะไรอีก
และทีนี้ก็จะมี
อันนี้เขาเป็นเรียกว่าเป็นบ็อกเซอร์หรือว่าเป็นสเตย์เหรอเป็นสเตย์เนาะเป็นสเตย์แต่ว่ามันจะไม่ใช่ผ้าลื่นๆมันๆเหมือนที่เราเคยเห็นสเตย์ทั่วไปเนาะมันจะเป็นผ้า
มีหลายสีนะคะ แบบ
cotton นุ่มๆอ่ะผ้าแบบนุ่มๆมากๆมากจริงๆนะคะน้องๆดู ตะเข็บลายสวยน่ารักถึงแม้ว่าจะไม่มีลายการ์ตูนเจ้าหยงเจ้าหญิงนะแต่ว่ามันยืดหยุ่นน่ารักใส่สบายนะไม่อับชื้นแน่นอนพี่ตั๊ก confirm นะเพราะว่า เนี่ยเนื้อผ้ามันโปร่งโล่งสบายแต่ไม่ได้บางนะคือดูแล้วรู้ว่าเวลาเหงื่อออกเวลาร้อนๆเนี่ยไม่อับชื้นแน่นอนมันระบายได้ดีมาก confirm นี่
มีหลายสีเลยค่ะ
มีหลายสี สีเนี่ยสีน่ารักมากเลยน้องๆมันจะเป็นสีของผู้หญิงอ่ะจะเป็นสีสไตล์พาสเทลเนาะชมพูพาสเทล
แบบนี้ก็มีนะคะ
เขียวมิ้นท์พาสเทลมีสีอะไรอีก
อันนี้คือของเด็กผู้ชาย
ไม่ของเด็กผู้หญิงอ่ะมีสีอะไรอีก
สีขาวค่ะ
สีขาวสีชมพูอุยสีขาวน่ารักมาก
หนูชอบสีขาว
ชินมีชอบสีนี้ที่สุดแล้วก็มีของผู้ชายอันนี้ของน้องต้นสนแน่นอนเลย
สี
ของผู้ชายจะนุ่มมากกว่าของผู้หญิงนะลองจับดู
มันจะแบบอันนี้มันจะ แบบ
มันจะลื่นๆนุ่มๆอุ้ยนุ่มมากนุ่มมากจริงๆนะตัวนี้ลื่นๆนุ่มๆมากเลยของผู้ชายอ่ะ
แบบ มันไม่เหมือนยับง่ายอะค่ะ
แล้วของผู้ชายนะคะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆมันมีคำว่า Rosso น่ารักมากๆคุ้นชินกับกางเกงในผู้ชายนะแบรนด์ยี่ห้อนี้ อ่ะ นอกจากนี้เรามี
เสื้อซับค่ะ
เสื้อบางทรงนะคะเหมาะมากเวลาไปโรงเรียนเนาะน้องๆผู้หญิงที่ดูคลิปพี่ตั๊กอยู่นะคะเวลาที่เราใส่เสื้อผ้านักเรียนหรือว่าเสื้อใส่เล่นเนี่ยควรที่จะมีบางทรงเนาะโดยเฉพาะน้องๆที่อายุสัก10 ขวบขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมีหน้าอกแล้วนะเริ่มมีหน้าอกแล้วเราจะใส่ตัวนี้บางทรงแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนทับอีกทีนึงเราจะได้ไม่โป๊นะคะ
หรือเวลา
มีแบบยาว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 ๆนี่พี่ตั๊กใส่ได้เลยนะ นี่
เอาใส่เวลาใส่ชุดพื้นเมืองก็ได้ค่ะ
ชุดพื้นเมืองที่โรงเรียนได้ใส่กันไหมชุดพื้นเมืองนี่อันนี้มีแต่แบบสั้นเหรออ๋อแบบยาวหมดเลยเหรอ
ไม่รู้ค่ะแบบยาวหมดเลย
อ๋อเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าชินมีใส่แล้วพอดีหรือเปล่าแล้วว่าเวลาใส่เต้นใส่เล่นอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นยังไงค่ะ อันแน่แอบมาทำอะไรเอ่ย
หนูมาเต้นนะคะ เสื้อโลโซ่ใส่
แอบมาเต้นคนเดียว
สบายดีมากเลยค่ะ เต้นตั้งนานเหงื่อไม่ออกแล้วนุ่มสบายมากเลยค่ะ
โอ้โห ใส่พอดีเป๊ะๆเลยไซส์ L แล้วก็ใส่เต้นไม่ร้อนเลยใช่ไหม
ไม่ร้อนค่ะ สบายมากเลยค่ะ
โอ้โห
เบาตัวมากเลยค่ะ
คิดไม่ผิดที่เลือก
ไม่แน่น
Rosso มาให้กับลูกๆนะคะเมื่อกี้นี้แอบเห็นต้นสนก็ใส่ Rosso สีเขียวชินบีใส่ Rosso สีชมพูใส่แล้วแบบเต้นเข้าจังหวะกันดีมากเลยชอบไหม
ชอบค่ะ ไม่แน่นด้วยค่ะ สบายมาก
โอ้ยอยากใส่แม่ต้องไปตำเสื้อยืดแบบของผู้ใหญ่มาให้พ่อแล้วก็ให้แม่ใส่แล้วก็ให้ย่าด้วยนะโอ้โห
แม่ให้ยายด้วยสิ
ให้ยายด้วยไม่รู้จะมีไซส์ยายหรือเปล่านะเพราะว่ายายตัวใหญ่มากเดี๋ยวต้องไปดูว่ามีไซส์ยายหรือเปล่านะคะ
ให้ตาด้วยค่ะ ยายนี่ก็มา
อุ๊ยตัวสวย come on
Come on.
คลิปนี้นะคะพี่ตั๊กก็ขอลาไปก่อนนะไปดูเด็กๆโอ้มาแล้วนี่ใส่เสื้อ Rosso สีเขียวสวยหรือเปล่า โอ้โหเต้นมันไหมสนเต้นมันไหมเดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเต้นกันไปเดี๋ยวคลิปนี้พี่ตั๊กลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย